เอิงเอิงเอยมาแล้วจ้ามาแล้วจ้าน้านงเข้ามาฝากช่องใหม่ชื่อช่องว่าน้านง Channel เข้ามาดูกันแล้วช่วยกดแชร์กดไลค์วันนี้ชาละวัน สัญจรจะพาท่านตะรอน มาดูอะไรก็เพื่อมาศึกษาหาความรู้เชิญติดตามดูกันได้ เอชา เอชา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 น้อยแม่ มา
มา
สวัสดีครับพี่ดาเปียกสวัสดีครับผมันี่เลยฮะเจ้าของ
สวัสดีคร บ
ควายงามราคาเงินล้านเลยป๋า
โอ้โหนะครับ
นะฮะนี่แหละเขาเป็นตำรวจไง
ที่บอกไม่ใช่คนธรรมดานั่นเหรอ โอ้เขาเป็นตำรวจ <laughs> ตำรวจ
ลำตรวจ ครับผม ที่ผมบอกเกริ่นกับป๋าโกเมื่อสักครู่นี้บอกว่าควายงามเงินล้านคือเจ้าตัวนี้แหละ
สักครู่ ครับ
ชื่อว่าอะไรนะพี่เปียก
เทพบุตรครับเทพบุตร 101
เทพบุตร เทพบุตร101
เทพบุตร101
ไม่ใช่007 101หมายความว่า
อัน101ครับ
100
10อ๋อ101ครับ
หันหน้าไปงู้นดิหันตูดให้คนดูเดี๋ยวเขาเห็นแต่ข้างหลังโชว์ทรงผมหน่อยทรงผมหล่อๆแบบนี้
โอ้โห ดูทรงผมเลยครับ
<laughs> นะครับนี่คือเจ้าเทพบุตร101นะฮะเป็นควายที่มีความงดงามสมกับคำล่ำลือที่เราต้องตามหาให้เจอแล้วก็มาจนถึงที่นี่ครับพี่ดาบเปียกที่นี่คือที่ไหนฮะพี่ช่วยแนะนำสักนิดนะครับพี่
ครับ ตามหาไม่เจอ โอ้ครับ
คอกบ้านดอนควายครับอยู่บ้านดอนควายมีที่เดียวใน101บ้านดอนควายครับ
ฮะ
บ้านดอนควายนะครับ
ครับ ครับผมและเจ้าของคือ
เจ้าของคือใคร <laughs> ที่ว่าไม่ใช่คน
ครับเพียครับ
พี่ดาบเปียกนะฮะ
ดาบเปียกนะครับ
ครับผม
แล้วถ้าหากแม้ว่าคนอยากจะเข้ามาชมความงามของ เจ้าเทพบุตรหรือว่าจะมาศึกษาหาความรู้กับการเทคนิคการเลี้ยงของพี่ดาบเปียกนี่เข้ามาได้ที่บ้านไหนที่อย่างไงเข้ามาได้ยังไงครับพี่
บ้านดอนควาย
ขึ้น
ตำบลสะอาด
ตำบลสะอาด
อำเภอโพชัยจังหวัด101ครับ
บ้านดอนควายนะฮะตำบลสะอาดนะครับอำเภอโพชัยจังหวัด101นะครับมาที่นี่หรือว่าโทรติดต่อสอบถามพี่ดาบเปียกก่อนก็ได้นะครับเบอร์โทรที่ ครับ
085-450-8775 ครับ
น่าครับ
8775นะฮะงวดนี้นะฮะ775นะครับมัน
โอ้โห นะดง
ไม่เกี่ยวเลย
งวดที่แล้วก็เป็นอย่างนี้แหละ
อ๋อเหรอ
เจ็บตรงเนี้ย
เจอแล้วเจ้าเทพบุตร101 เป็นไงป๋าโกมีอะไรจะสอบถามกับพี่ดาบเปียกไหม
ครับ โอ้สุดยอดครับ ต้องสอบถามแน่นอนครับ
ครับ
มาเจอพ่อพันธุ์ที่ดี
ฮะ
สวยงามอย่างนี้
ครับ
อยู่เฉยๆไม่ได้แล้วต้องสอบประวัติแล้วน้านงเลย <laughs> เอาน้านงสอบเลย
นั่นเลยครับผม เจ้าเทพบุตรตัวนี้พี่ดาบเปียกไปได้จากไหนมาเอ่ยถึงได้มาอยู่ที่ข้อกของพี่ได้ครับ
จากอุดรครับผม
มาจากอุดรนะ
มาจากอุดรคอก พ่อสีลูกชายพ่อสีครับ
อ๋อเหรอครับ
ครับผม
โอ้ตัวนี้เป็นลูกชายพ่อสี
คร
ไม่ใช่ลูกัชายพ่อ
บ
อ๋อเหรอ
พ่อเขาไม่พ่อสีนี่หมายถึงเจ้าของ
เหรอโอ้โอ้
พ่อสีหมายถึงเจ้าของครับ
ก็
โอ้ครับ
เหมือนเขาเลี้ยงเหมือนลูกอยู่แล้วควายอย่างนี้เขาก็เลี้ยงเหมือนลูกอยู่แล้วนะฮะ
โอ้โอ้ครับ ก็รักเป็นลูกใช่ไหมครับ
ได้มาจากพ่อสีตั้งแต่เมื่
ครับ
อ4 ปีที่แล้วใช่ไหมพี่
ประมาณครับ11 เดือนครับผม
อ๋อตอนที่เจ้าเทพบุตรตอนนั้นอายุ11 เดือน
ครับผม
แล้วตอนนี้อายุประมาณเท่าไหร่ครับ
เอามา 4 ปีกว่าครับ
4 ปีกว่าก็มาอยู่กับพี่เกือบ4
4 ปีกว่า
ปีแล้ว3 ปีกว่าแล้วเนาะ
ครับผมครับผม
3 ปีกว่าแล้วเทพบุตรนี่คือเคยเดินสนามประกวดไหมพี่
เคยครับ
นะฮะ
มีถ้วยรางวัลการันตีครับ
อ๋อมีถ้วยรางวัล
มีถ้วยรางวัลด้วย
ครับ
ด้วยนะฮะอ๋อได้แชมป์ด้วยใช่ไหมพี่
ได้ทุกอย่างที่1ที่2ที่3ได้มาหมดครับ
เหรอครับพี่โอ้ไป
อ๋อ
ประกวด
ได้แชมป์จากที่ไหนเอ่ยที่แชมป์ที่ว่าได้ตอนนั้นได้จากที่ไหนที่ร้อยเอ็ดใช่ไหม
ร้อยเอ็ดก็มีครับที่บ้านม่วงบ้านอะไรครับ
ก็คือผ่านการประกวดมาเยอะแยะมากมายหลายสนามเลยนะครับการันตีได้เลยนะครับเจ้าเทพบุตรร้อยเอ็ดนี่เป็นพันธุกรรมมาจากไหนพี่พ่อแม่เขาเป็นใครอ่ะ
ครับครับครับ ลูกก้าวเจริญตัวแรกครับผม
ลูกก้าวเจริญตัวแรก
ลูกก้าวเจริญตัวแรกครับผม
เฮ้ยก้าวเจริญนี่ควายดังควายงามไหม
ผสมจริงครับ คือผสมจริงผสมจริง
ควายดังเนาะอยู่ที่
พี่
ออกมาจากข้อเดียวกันครับ
เนี่ย
ก้าวเจริญนี่ของบิ๊กไอฟาร์มใช่ไหมพี่ตอนนี้ที่อยู่พิษณุโลก
ครับ ครับผม
เป็นลูกชาย
ดังๆเลย
ครับ
ก้าวเจริญ
ครับ
โอ้โหพี่น้อง นี่เป็นลูกไส้ก้าวเจริญเนอะดิ <laughs> บอก
ไม่ใช่มันเป็นตัวแรกที่มันแปลกคือมันเป็นตัวแรก
เป็นตัวแรกด้วย
ลูกของก้าวเจริญเพราะตอนนี้สายเลือดของก้าวเจริญเนี่ยเต็มประเทศไทยแล้วแต่นี่เจ้าเทพบุตรนี่คือตัวแรก
ที่เป็นตัว ลูกชายเนาะ โอ้ครับ ตัวแรกลูกชายตัวแรกเนาะโอ้โห
ลูกของก้าวเจริญโอ้โห สุดยอดเลยฮะพ่อเขาคือก้าวเจริญแล้วแม่เขาเล่าพี่เปียก
นะครับ มา
แม่เอ็มครับ
แม่เอ็ม
แม่เอ็มครับ
แม่เอ็ม
แม่เอ็มเป็นสายเพชรอุดรครับ
เอ็ม สายเพชรอุดร
อ๋อ
สมกับใบหยกครับ
แม
คือลูกใบหยก
เป็นลูกใบหยก
แม่เอ็มเป็นลูกใบหยกครับ
่เอ็มเป็นลูกไปหยกเป็นสายเพชรอุดร
เยื น
แล้วทีนี้ ส่วนพ่อของเขาคือก้าวเจริญนี่เป็นควายสายอุทัยใช่ไหมพี่โอ้
ครับ อุทัยครับผมลูกแม่เขาหักครับ
เขาบอกว่าอุทัยกับอีสานเนี่ยมาผสมผสานกันแล้วมันจะเกิดความ
จะได้เนื้อได้หนังครับได้ขา
โอ้โห
โอ้โห
จุดเด่นคือขาครับ
ดูขาครับ
ดู พอพี่เปียกพูดถึงขาเนี่ย
โอ้โห
ท่านผู้ชมครับท่านมองเห็นขาไหมฮะ โอ้โห ขาใหญ่กว่าหัวปาโก้ยอะ
ดูครับ ต่างไหมครับ
ดู
ขากับแกน
ยืนดีๆลูก
โอ้ยสุดยอดเลยแข้งขาอะไรใหญ่โตขนาดนี้
เนาะพันธุกรรมอีกโอ้โหถ้าเป็นลูกตกลูกตกเต้ามาน่าจะใหญ่เบิ่มเทิมอยู่เนาะโอ้โห
โอ้โหสุดยอดเลยฮะ
เดี๋ยวมีลูกให้ชมครับ
แล้วครับนี่
มีลูกให้ชมด้วยวันนี้
แล้ว
ครับ
ตอนนี้เทพบุตรนี่ตอนนี้ก็ความสูงเขาเท่าไหร่พี่
ประมาณเกือบ170แล้วครับผม
เกือบ 170แล้วนะโอ้โห
เกือบ 170เนาะ
พันธุกรรมเขาใหญ่โตมากเลยฮะนี่ลูกชายก้าวเจริญนะครับเราเพิ่งเคยเห็นนะครับเป็นลูกตัวแรกของก้าวเจริญนะครับซึ่งเป็นพ่อพันธุ์ควายดังมากๆนะฮะก้าวเจริญของบิ๊กไอฟาร์มของคุณพี่เสี่ยสมบัตินะครับ ที่อยู่พิษณุโลกนะฮะแต่ตัวนี้คือเทพบุตร101ของพี่ดาบเปียกนะครับตอนนี้เทพบุตรนี่ มีการเปิดผสมบ้างไหมพี่
ผสมครับผมผสมตัวครับยังไม่รีดครับ
ผสมใช่ไหมฮะ อ๋อยังไม่มีเลือดน้ำเชื้อนะผสมตัวอย่างเดียวเลย
ยังไม่ให้รีดครับ ครับ
แล้วถ้าหากไม่ว่าเกษตรกรเนี่ยอยากจะเอาควายเขาเนี่ยเป็นควายบ้านๆมาผสมได้ไหม
ได้เลยครับยิ่งดีครับจะได้พัฒนาครับผม
ใช่ไหม อ๋อสายพัฒนาเอามาผสม
โทรหา
พัฒนา
ได้เลย
ได้เลยเนาะโทรหาได้เลย
บ้านๆให้สูงขึ้นใหญ่ขึ้น
เอ้าผม ขอราคาหน่อยครับราคาผสมตัวจริงเท่าไหร่ครับ
ราคาบ้านๆเหมือนเดิมครับ 2,000
2,000 บาทเด้อพี่น้อง
2,000
ครับ
2,000 บาทเด้อ
เฮ้ยถูกนะ
ถูกสิครับ ควายใหญ่ควายงามขนาดนี้ 2,000
2,000 นี่เราผสมให้กี่ครั้งพี่
3 ครั้งครับผม
3 ครั้งเลยนะ
3 ครั้งรับประกัน3
คือไม่ติดก็เอามา
ครั้ง
4 ครั้งก็มี 5 ครั้งก็มี
อ๋อนะครับนี่คือราคาเกษตรกรเนาะ
เราอยากให้ได้ครับเราอยากให้เกษตรกรได้ครับ
เว้ากับเพิ่นเนี่ยบอกง่ายๆครับ
ครับบอกง่ายๆ
ดาบเพิ่นก็บอกง่ายๆแบบ
คือ
เกษตรกรกันเองมันเท่าเนาะ
เอาง่ายๆว่าพี่ดาบเปียกบอกว่าเอาให้ติดเลย
เอาให้ติดเลย
เอาให้ติดได้
ถ้าแม่ควายของท่านไม่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบการสืบพันธุ์นะฮะพี่เปียกให้ติดเลยนะฮะ
ครับ
3-4 ครั้งก็
ก็ได้ไม่เป็นไร
น่าจะติดแล้วเนาะอ๋อในนี้ครับเนาะ
เพื่อเกษตรกรนะคนบ้านเราบ้านดอนควายหรือว่าคนทุกๆสถานที่
ครับ
ที่จะพาแม่พันธุ์ของท่านนะฮะมาที่นี่นะฮะบ้านดอนควายมาผสมกับเจ้าเทพบุตรนะครับนะฮะคือแค่ 2,000 เท่านั้นเองนะครับโอ้โหสุดยอดเลยแต่และตอนนี้พันธุกรรมของเขามีแล้วใช่ไหมพี่
โอ้โหสุด
มีแล้วครับเดี๋ยวผมเอาไม้ชมครับผม
ในข้อก็มีใช่ไหม ในข้อก็มีนะพี่นะ
มีแล้วครับผม
เอาละเราอยากจะรู้ว่าเขาส่งถ่ายทอดพันธุกรรมไปขนาดไหนนะครับ
โอ้โห ส่งลูกขนาดไหน เนาะ
โอเคครับ
เดี๋ยวจะได้ชมลูกเขานะครับ ตอนนี้ที่ผมกำลังจะพาท่านมาดูคือพันธุกรรมของเจ้าเทพบุตรร้อยเอ็ด
ที่ถ่ายทอดลงมา
ถูกต้อง
เป็นยังไง อยู่ข้างหน้าแล้วเนี่ยนะน้อง
ดู เมื่อกี้เจอพ่อเขาแล้วตอนนี้ดูลูกชายเขาครับว่าเป็นยังไงครับพี่ดาบเปียครับ
ลูกชายครับ นี่ครับ
ตอนนี้คือลูกของเทพบุตรร้อยเอ็ดนะฮะ
ครับตัวจริงเสียงจริงครับ
ตัวจริงเสียงจริงเลยนะ
มหาเทพ
ชื่ออะไรชื่ออะไรพี่
มหาเทพครับผม
มหาเทพโอ้โหทำไมตั้งชื่อมหาเทพเหรอพี่
มหาเทพ
หมายถึงว่า
ยิ่งใหญ่ของเทพครับ
คือเทพบุตรนี่ก็ใหญ่อยู่แล้ว
ใหญ่อยู่แล้ว
รูปหล่ออยู่แล้ว
มหาเทพใหญ่กว่าเทพ
แต่ใหญ่กว่าอีกโอ้โห
ต้องใหญ่
คือพันธุกรรมของเขาจะใหญ่กว่าพ่อนะฮะตามที่พี่ดาบเปียกได้คิดไว้นะฮะได้คิดไว้ว่าเขาจะมีการส่งต่อลูกของเขาให้ใหญ่กว่าพ่อแต่จะใหญ่แค่ไหนนะฮะผมอยากให้ท่านผู้ชมติดตามนะฮะชื่อมหาเทพนะฮะจำไว้ดีนะครับชื่อมหาเทพนะฮะที่บ้านดอนควายข้อของพี่ดาบเปียกนะฮะช่วยติดตามผลงานกันด้วยนะครับมหาเทพตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับเนี่ยพี่เปียก
ครับผม กำลังจะเข้าปีหนึ่งครับ11 เดือนกว่าจะชน
11 เดือน
เฮ้ย
ปีครับ
กว่ายังไม่ถึงปี
ยังไม่ขวบเลยเหรอเนี่ย
ยังครับ ยังครับ
โอ้โหนี่
โอ้ย สูงเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
140 นิดๆแล้วครับ
โอ้
140นี่นะน้อง
ยควายยังไม่ถึงปีเลย140 กว่าแล้วท่านผู้ชม
140 แล้ว โอ้
ไม่ธรรมดาเลยนะครับมหาเทพนะฮะนี่เราว่าพ่อของมันใหญ่แล้วนะลูกคนนี้ดูแล้วน่าจะใหญ่กว่าด้วยนะครับโอ้โห
ดู
ดูแข้งดูขาดูเมื่อกี้เห็นขาพ่อเขาไหม
ดูนะน้อง ครับ
ตาโก
เห็นขาพ่อแล้วมาดูขา
แล้วเป็นไงขาลูก
ลูกใหญ่โตมโหฬารเหมือนพ่อเลยเนี่ย คือว่าเขาถ่ายทอดพันธุกรรมดีๆมากเนาะ
ใช่ไหมพ่อเขาขาใหญ่
ขาใหญ่มาก
ส่งพันธุกรรมมาถึงลูกก็ขาใหญ่เหมือนกัน
ใหญ่ใหญ่มากนะใหญ่มากอีก
แล้วไม่ใช่ใหญ่ธรรมดานะใหญ่ทั้งขาหน้าขาหลังด้วย
ครับ
ใช่ไหมพี่เปียก
ครับผม
โอ้แบบนี้โอ้โห
ขาหลังกับขาหน้าใกล้เคียงกันเลยไหม
ไม่ใช่ใกล้เคียงกับผมว่าขาหลังว่าเผยใหญ่ขาหลังใหญ่กว่าไหมพี่เปียกแบบนี้
น้านง ใหญ่กว่าอีกเนาะ โอ้โห
สูสีใกล้เคียงครับแต่
ใหญ่ไหมใหญ่กว่าไหม
ใกล้เคียงเลยเนาะ
ใหญ่กว่าด้วยซ้ำ
โอ้
โอ้แต่เขายืนเหยียดดีจังเลยขาหลังเหยียดดีจังเลยฮะ
ครับ
แล้วยืนนิ่งมากนะฮะมหาเทพนะครับยืนนิ่งมาก
ตอนนี้ น้องเนี่ยเขาเคยไปประกวดใส่บ่ครับเนี่ย
ก็เอาไปเยอะครับคันเอาไปอายุซ้ำนี่มันก็ตกรอบนะครับเนาะ
โอ้ครับเนาะเขาเคยเอาไปโชว์เนาะ
อ๋อ
เอาไปโชว์ครับ
เอาไปโชว์ยังมาท่านเอประกวดนะครับไปโชว์
ครับเอาไปโชว์แหละครับ พักผ่อนตามอัธยาศัยแหละกันจังสิ
โอ้ครับครับเนาะ
นี่ผมว่ามหาเทพนี่เขาเป็นควายรุ่นใหม่ป่ะพี่เปียกเนี่ยดูเขาทรงเขาเขา
รุ่นใหม่เกาหลีครับเกาหลี
เขาเรียกว่ายังไงครับรุ่นเนี้ยเขาอย่างเงี้ย
อะไรนะ
เขาเรียกเกาหลีทรงใหม่ทรงใหม่
โอ้
เกาหลีก็เหมือน
ทรงใหม่ถูกใจสาวๆ
เออขวัญใจวัยรุ่น
น้านง ขวัญใจวัยรุ่นก็เหมือนน้านงกันแหละเกาหลี
เออ อ่ะฮะเกาหลี
ครับ
โอ้ผมมีแต่เกาหลัง
เขากำลังฮิตกันเขากำลังฮิตกัน
คันเลยดิ โอ้ ทรงเกาหลีถึงว่าทำไมป๋าโกไว้ทรงผมเกาหลี
เกาหลีนะครับดิ
เหรอ
เป็นเกาหลีเหนือ
เกาหลี
เกาหลีนะ แหม
โอ้โห
ชอบนั่นชอบ
มหาเทพอายุยังไม่ถึงปีเลยนะครับแต่รูปร่างดูท่าทางเขาการยืนสง่างามมากนะครับ เออพี่มีเทคนิคการเลี้ยงไงพี่เปียกมันทำไมถึงตัวใหญ่โตขนาดนี้
ก็เลี้ยงธรรมดาแหละครับถ้าควายไม่มีตระกูลไม่มี
ฮะ
เชื้อมันก็คงไม่ใหญ่หรอกครับจะเลี้ยงยังไงก็คงไม่ใหญ่หรอกครับมันก็ต้องมี
คือสายเลือดใหญ่เนาะ
สายเลือดครับ
อันนี้คือพันธุกรรม
พันธุกรรมสายเลือดครับ
ล้วนๆเลยใช่ไหมคือการเลี้ยงก็เลี้ยงธรรมดาแบบบ้านๆ
ธรรมชาติครับทั้งหญ้าทั้งฟางธรรมชาติ
แต่ว่าที่เขาใหญ่เขาโตเพราะว่า
พันธุกรรมครับ
พันธุกรรมล้วนๆเลยเนาะโอ้โหแสดงว่าเจ้าเทพบุตรนี่ส่งลูก
ครับ
มหัศจรรย์มากนะฮะ
ก็น่าจะส่งนะครับถ้าได้ขนาดนี้ก็น่าจะ
โอ้โหได้ขนาดนี้เนาะพี่เนาะ
เนาะ
ครับผม
โอ้โหสุดยอดนะฮะอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมครับท่านที่อยากได้ควายงามนะฮะ
เดี๋ยว
2,000 นะฮะพี่เปียกเขาเปิดทับไว้นะเทพบุตรนะฮะครั้งละ 2,000 เท่านั้นนะครับถ้าสนใจก็มาที่บ้านดอนควายนะฮะติดต่อพี่ดาบเปียกได้ตามเบอร์โทรที่ข้างล่างนี้นะฮะที่พี่ดาบเปียกให้ไว้นะครับขอเบอร์โทรอีกทีพี่ดาบเปียก
085ครับ
ครับ
450 8775ครับผม
ครับ ที่นี่คือบ้านดอนควาย
บ้านดอนควายครับ
ตำบลสะอาดอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ด
ใช่จังหวัดร้อยเอ็ดคอกบ้านดอนควาย
ครับผม
คอกบ้านดอนควายนะครับ
โอเคครับ
เกษตรกรที่อยากได้พันธุกรรมนะฮะจาก เจ้าเทพบุตรร้อยเอ็ดนะฮะติดต่อพี่ดาบเปียกเข้ามาได้นะครับตอนนี้เราไม่มีน้ำเชื้อนะครับยังไม่ได้รีดน้ำเชื้อนะฮะแต่เรามีผสมจริงให้ท่านนะฮะพาควายของท่านมาที่คอกของพี่ดาบเปียกก็จะได้ลูกเทพบุตรสมดังใจปรารถนานะครับ
ครับ ครับ
ตอนนี้อายุฮะ
น้านงดูลูกดูพ่อแล้ว พาไปดูแม่ขนาดไหนส่งลูกขนาดนี้
โอ้แม่เหรอ
ครับ
เดี๋ยวพี่ดาบ เมื่อกี้ดูเทพบุตรไปแล้วนี่ลูกเขาเกิดจากแม่ตัวไหนพี่
ครับ
เขาเจอแม่ตัวไหน
โอเคครับเดี๋ยวเอา
พาไปดูแม่หน่อย
ครับผม
เอา มาพักมหาเทพพักโอ้ยตัวไม่ใช่น้อย
เอาก่อน
ครับ
ๆมาเริ่มเทิม พี่เปียกครับ
ครับผม
ตัวนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย
ดอกฟ้าครับผม
แม่ดอกฟ้าซึ่งเป็นแม่ของมหาเทพใช่ไหมพี่
มหาเทพครับผม
โอ้
โอ้โห
โหมาเริ่มเทิมเลยนะนง
ว่าแล้วทำไมมหาเทพเขาถึงใหญ่โตมโหฬารขนาดนั้นนะฮะเพราะว่าทั้งพ่อพันธุ์แล้วก็แม่พันธุ์ จุดกำเนิดของเขานะฮะใหญ่ๆโตๆทั้งนั้นเลยนะครับตอนนี้แม่ดอกฟ้าใช่ไหมฮะ
ครับผม
ตอนนี้สูงเท่าไหร่พี่โอ้โหสูงมากเนี่ย
155ครับ
155
155
ลูกแรกครับผม
ลูกแรกด้วย
ครับ
มหาเทพคือลูกชายตัวแรกเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ตัวแรกครับผม
โอ้โห
โอ้โห
สูง155แล้วเพิ่งลูกแรกคือมหาเทพแล้วคิดดูว่าลูกที่สองลูกที่สาม
155 จะขนาดไหน
จะขนาดไหนอย่างนี้ต้องติดตามผลงานตลอดไปนะครับฝากชื่อมหาเทพไว้ด้วยครับกับแม่ดอกฟ้าแล้วก็พ่อเทพบุตรนะฮะพ่อแม่ลูกเนี่ยใหญ่โตมโหฬารจริงๆนะฮะพี่ดาบเปียกตัวนี้ไปได้ยังไงมาหรือว่าเป็นควายที่ของพี่เปียกเองเนี่ย
อย่างหนักเลยครับได้มาจากโน่นตลาดหนองแกครับ
ตลาดน้องแก
ตลาดวัวตลาดควายเหรอ
ครับผม
ตลาดวัวตลาดควาย
โห
ได้มาจากตลาดควายครับตอนเล็กๆครับผม
ในตลาดมี มันมีควายงามขนาดนี้หรือว่าเราต้องไปดูเอง
มันแต่ก่อนมันก็ไม่งามดีครับมันผอมมันโซ
อ๋อเหรอแสดงว่าพี่สายตาถึงมากเลยไปเห็น
ไม่ถึงแล้วครับมันฟุก
อ๋อเหรอ
ฟุก
แหมถ่อมตัว
ถล่มตัวด้วยถล่มตัวด้วย
มีถ่อมตัวด้วยแหม คนดูไม่เป็นจะมาฟุกอะไรขนาดนี้ เอางี้ดีกว่าที่บอกว่าฟุกอ่ะเอาตามความจริงเลยพี่ไปได้มา
เอาฟุกขนาดไหนฟุกขนาดไหน
เมื่อก่อนเนี่ยฟุกยังไงอ่ะ
เอา
48
480,000
480,000
อ๋อ 48,000
เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยว
อี
แม่ดอกฟ้านี่นะ
อีลีป่ะครับเนี่ย่
ใช
ซื้อมาเท่าไหร่ก่อน
ฟัง 48,000 ครับ
48,000
ฟังชัดๆอีกทีนึง
48,000ยังมี500อยู่ครับ
48,500พี่น้องเอ้ยตอนนั้น
โอ้โห
แต่ตอนนี้ก็หูอื้อแล้วครับ
ตอนนี้เขาให้50,000พี่บอกก็ไหม
โอ้ ผมไม่50,000ผมให้กำไร 2,000 หมดนี่
เดี๋ยวคิดดูก่อน
โอ้โห ตอนนั้น 48,000เมื่อประมาณกี่ปีไม่รู้แล้วล่ะแต่ว่าก็ราคาแบบที่พี่เปียกเขาไปได้มานะฮะแต่ตอนนี้พี่เปียกถามจริงนะตอนนี้มีคนสนใจไหมกับแม่ดอกฟ้า
ครับ นะครับ
ก็มีอยู่ครับ
หลังจากที่ให้ กำเนิดมหาเทพมาเพราะมหาเทพมัน
มีอยู่ครับ
ใหญ่โตมากมันหลักกักเลย
ใหญ่โต
ครับ
อลังการแล้วครับงานสร้างงานนี้
นะฮะ คือให้ลูกดีขนาดนี้ส่งลูกดีขนาดนี้คนต้องชอบแม่แน่ๆ
ครับ ครับ
ครับ
นะฮะ
ครับ
ใช่ไหมพี่
ชอบแม่
ถ้ามีคนมาแบ่งปันนะพี่เปียกให้ไหมหรือว่ามีใครมาขอมาจีบไว้มั้งอย่างตอนนี้
จีบอยู่ครับแต่ขอเลี้ยงไว้ก่อนครับผม
จีบแม่หรือจีบแม่หรือจีบลูก
ขอเลี้ยงไว้ก่อน
จีบแม่ทั้งแม่ทั้งลูกครับผม
จีบทั้งแม่ทั้งลูกเลย
มาด้วยกันครับ
โอ
เหร้อ
ครับ
แต่ยังไม่ยอมยังไม่ไปนะยังไม่ปล่อยเนาะ
ยังรักอยู่ครับผม
ยังรักยังรักเนาะยังรัก
โอ้ยังรักอยู่โอ้โห
แต่ตัวนี้เนาะ
ให้เท่าไหร่ก็ยังไม่ไปนะ
ยังไม่ไปยังไม่ไปครับผม
ป๋าก็ให้ตั้ง50,000นะ
ที่50,000หมดดิกำไร 2,000 หมดไหม
ขอคิดดูก่อน
คิดดูก่อนเนี่ยแต่ไหมนะ
โอ้โหแม่ดอกฟ้านะฮะไม่น่าเชื่อนะครับจากราคาหลักหมื่นนะฮะตอนนี้ผมว่าหลักล้านก็เอาไม่อยู่แล้วนะฮะเพราะว่าสูงต้อง150กว่านะฮะครับ
น้านงมันเป็นโอกาสของเกษตรกรผู้ที่บ่กล้าซื้อว่าถูกๆไหมไม่กล้าซื้อควายถูกๆกลัวมันจะไม่สวยไหมแต่เนี่ย 48,000นะนง
ครับ
สื่อกล้วยจอยครับสื่อกล้วยจอย
ซื้อควายจอยไปมันบ่
อ๋อวิธีดีแล้วดีแล้วพี่ดาบเปียกพูดกันดี
หอมมากเลยครับ
เอางี้เผื่อเกษตรกรมือใหม่ที่เขาอยากเข้ามาเลี้ยงควายบ้างเนี่ย
ซื้อควายผอมๆครับ ครับ
อืม
วิธีการหาซื้อควายต้องซื้อควายแบบไหนพี่ที่จะเอามาเลี้ยง
เราก็อย่าเอาควายเต็มมาครับถ้าควายเต็มมันไปไม่ได้แล้วครับเพราะว่ามันราคามันเต็ม
ควายเต็มหมายถึงว่าไงครับ อ๋อหมายถึงราคามันเต็มแล้วเต็ม
แล้วก็เอาที่มี
อ๋อ
เพดาน
โครงสร้างมีอะไรผอมๆแน่ไหมครับ
อ่าฮะ
ผอมๆผอมๆ
อ๋อพร้อมๆหน่อย
คือเอาควายจ่อยๆมา
หน่อย ก็พอถึงก็ปนั่นนะครับกับดู
แต่ต้องดูให้เป็นด้วยมั้ย
ดูว่าราคา
ให้เป็น
ต้องดูให้เป็นด้วยไหมนะนง
ดู โครงสร้างดูอะไรอ่ะ
นั่นนะดิ
ต้องดูให้เป็นด้วยไหม
ไป
ถ้าอ้วนขึ้นมามันต้องเป็นอีกตัว
ไม่ใช่ไปซื้อควายผอมมาแล้วก็ผอมมาตลอด <laughs> เลี้ยงเท่าไหร่ก็ยังผอมอยู่ก็ไม่ไหว
อันนั้นเป็นโรค
อ๋อเหรอ
ป่วย
คือหนึ่งต้องดูเป็นศึกษานิดนึงนะครับหรือว่ามีผู้รู้นะครับ
ครับ นิดนึง
ครับ
มีผู้รู้ที่เขา
ครับคอยแนะนำครับผม
คอยแนะนำเนาะ
คอยแนะนำนะอย่างน้อยก็ลองเข้ามาปรึกษากับพี่ดาบเปียกได้นะครับว่าเราอยากได้ควายแบบไหนประมาณไหนตามกำลังของเราเนาะ
ครับ ครับ
เรามีเงินแค่ไหน
ครับ
อยากได้ควายยังไงเพราะว่าตอนนี้ควายเขาว่าควายราคา
อืม
สูง140ขึ้นนี่มันก็ราคาสูงเลยใช่ไหมพี่
ครับก็น่าจะแสนอัพตัวครับ
นั่นน่ะเป็นแสนอัพเลยนะฮะราคาหลักหมื่นก็
โอ้แสนนับทุกตัวเนาะ
ครับ
หาไม่ได้นะจะหาหลักหมื่นก็คือเป็นควายเนื้อควายตามตลาดอาจจะมีอยู่นะฮะแต่ว่ามันก็เอามาได้เหมือนกันฮะเอามาพัฒนาได้เหมือนกันแต่อาจจะมันจะอาจ
อ๋อ
มาหน่อย
นานนิดนึงนะฮะอาจจะนานนิดนึงแต่ ถ้าสามารถ
ต้อง คมคมหน่อยก็หาที่โครงสร้างเขาดีๆน่าจะสูงได้อย่างนี้เราก็ซื้อมา
ครับ
อ๋อ
ก็คือไม่ต้องแพงมาก
ไม่ต้องแพงมาก
ไปเอากลางๆไว้ราคากลางๆไว้ก็สามารถพัฒนาได้เอามาหาใส่พ่อดีๆ
ครับ ครับครับ แต่พ่อดๆครับผมแต่พ่อดีๆก็มาได้
ใหญ่ๆอย่างเทพบุตรอีย่างนี้เนาะพี่เนาะ โอ้นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณพี่เปียกนะฮะ
ครับ
ครับผม
พี่ดาบเปียกของเรานะครับที่
ดาบเปียกนะครับ
ครับผม
นะฮะวันนี้มาก็เลี้ยงดูปูเสือเป็นอย่างดีนะฮะไม่ว่าจะเป็นลาบเป็ดโอ้โหอร่อยมากนะฮะลาบเป็ดลาบใส่ลาบเลือดด้วยนะฮะอร่อยมากๆทีเดียวนะฮะไม่ได้ไปถ่ายเขาไว้ตอนแรกๆนะฮะต้องขออภัยด้วยนะครับวันนี้ได้ความรู้
<laughs> นะครับ เออ
จากพี่เปียก
ครับ
อยากให้พี่เปียกส่งต่อกับเกษตรกรสักนิดนึงมือใหม่ที่จะเข้ามาเลี้ยงเนี่ย
ครับ
นะครับ
วิธีหรือว่าเทคนิคการเลี้ยงต้องทำยังไงบ้างอะไรบ้างมันยุ่งยากไหมกับการเลี้ยงควายแล้วควายเนี่ยจะราคามันจะเป็นยังไงบ้าง
มันน่าจะง่ายที่สุดนะครับในการเลี้ยง
นะครับ
ฮะ
สัตว์ทุกชนิดผมว่าควายเลี้ยงง่ายที่สุด
เดี๋ยวก่อนนะผมเคยรู้มาว่าผมเคยดูตาม YouTube เขาบอกการเลี้ยงควายต้องมีบ่อน้ำมัน
อืม
ครับผม
ต้องมีบ่อน้ำให้ควายได้ลงน้ำ
มี
เพื่อได้อาบน้ำอะไรชำระล้างร่างกายแล้ว
ครับผม
นี่เท่าที่ผมเดินดูที่คอกของพี่เปียกเนี่ยผมยังไม่เคยเห็นน้ำเลยเนี่ย
ไม่เห็นบ่อเลยเออ
ฮะ
ไม่น่าจะมีหรอกครับแต่ผม เลี้ยงมานี่ไม่มีบ่อน้ำครับผม
อ้าว
ขอคำจำกัดความว่าควายเป็นยังไง
ควายไม่ใช่สัตว์น้ำครับ
โอ้นี่ผมเพิ่งรู้เนี่ย
เราคิดก่อนว่าควายไม่ใช่สัตว์น้ำครับ
เหรอ
ไม่ใช่เลี้ยงกบไม่ใช่เลี้ยงปลา
อ้าว
อ๋อ
จะมีทำไมบ่อน้ำ
ก็เขาบอกว่าต้องเอาให้ควายลงเล่นไงมันจะได้ผ่อนคลายความเครียดเวลาอากาศร้อนๆอะไรเงี้ย
อ๋อ
ฉีดน้ำก็ได้เอาไปล้างก็ได้เราไม่มีบ่อ
อ๋อฉีดน้ำ
อ๋อ
เราไม่บ่อฉีดน้ำใส่
เราจะทำบ่อเล็กๆหรือนอนเล่นก็ได้เล่นโคลนก็ได้แล้วค่อย
เนาะฮะ
อ๋อ
ล้างออก
อ๋อมันมีวิธีการของมันมีเทคนิคของมันเราไม่มี
ครับ ครับ
อ๋อ
บ่อน้ำเราก็สามารถ
ครับ
แต่ควายไม่ใช่สัตว์น้ำแต่ชอบน้ำ
ใช้ฉีดเอา อ่า
เออลองฉีด
ถ้า
มันใหญ่มันโตเพราะหญ้า
น้ำใส่ โอ
อ๋
้
ไม่ใช่ใหญ่โตเพราะน้ำนะ
อ อ๋อ
อ๋อครับ
น้ำโอเคอยู่น้ำกิน
เออน้ำก็ต้องกินนะแต่ว่าการดูแล
ครับ ครับ
บำรุงรักษาการเลี้ยงดูต้อ้
ได
ครับ
งเอาใจใส่เขา
เลี้ยงดู ไม่ใช่
นั่นแหละครับ
อะไรอย่างนี้
ว่ามีบ่อน้ำแล้วมันจะโตอ้วน
โอ้
ไม่ใช่เลย
เมื่อก่อนได้ข่าวว่าควายคอกพี่ ดาบเปียนี่เขาไม่ได้กินหญ้านะ
เอากินอะไรนะน้อง
กินแต่ฟางนะ
โอ้โห
ใช่
เมื่อก่อนนี่นะ
กินแต่ฟาง
กินแต่ฟางครับ
แต่อาหารเสริมมีไหมหน่อย
เดี๋ยว
แต่ถ้ากินฟางเราต้องมีอาหารเสริมมีหัวอาหารเสริม
โอ้เขามีอาหารเสริมนะน้องไม่ใช่ฟางอย่างเดียว
อ๋อ
แต่ถ้าเราหญ้าเยอะเราก็ผ่อนอาหารเสริมไม่ต้องให้เลยก็ได้
อ๋อโอ้โห
อ๋อตอนนี้ก็คือห
โปรตีนมันสูงแล้วไงตอน
ญ้ากับฟางเป็นหลัก
โอ้หญ้าเยอะตอนนี้ไม่ต้องใช้อาหารเสริม
ยาก
แต่น้ำไม่ต้องนะ
เรื่อง
อาบน้ำได้ฉีดเอา
ต้องฉีด
ฉีดเอา
ที่เรา
ได้อาบได้กินได้
ถ้าอยากให้ควายนอนปักก็ขุดหลุมเอา
ก็ต้องกิน เอาไม่ต้องขุดหลุมหรอกผูกมันไว้เดี๋ยวมันก็
ทำเองมันทำรูเอง
ทำหลุมเองมันหรอก
อ๋อเหรออ๋อมันทำหลุมเองได้
<laughs> มันจะทิกบวกเอง
โอ้
ซิกบวชเอง
โอเคนะครับนี่ก็เป็นความรู้ดีๆนะครับจากพี่ดาบเปียกนะครับวันนี้พี่ดาบผมต้องขอบคุณพี่
ครับ คร
ขอบคุณ
ดาบเปียกมากๆนะครับที่ให้โอกาสมาศึกษา
ับคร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 ับ โอกาสหน้ามาใหม่ครับผม
หาความรู้แล้วก็ไปเยี่ยมชมฟาร์มนะพี่นะ
ครับ
นะครับ
เดี๋ยวจะมาเที่ยวอีกเดี๋ยวรอมหาเทพโตเดี๋ยวมาบ่อยๆ
ผม มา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 
มาบ่อยๆ
เดี๋ยวมาบ่อยๆนะฮะ
มามา
จะได้ให้
ครับผม
ครับ
คนที่ติดตามมหาเทพได้รู้จักว่าพัฒนาการไปขนาดไหนแล้ว
ครับ ครับผม
เอาเวลาดาบเปียก
มันอาจจะเล็กลงก็ได้
จะเอาไปโชว์ที่ไหนก็บอกหน่อยนะครับเดี๋ยวจะให้
ค่อยๆดู โอเคครับครับผม
คนที่ติดตามเนี่ย
ครับ
ครับ
อยากจะรู้เนาะ
ผมฝากชื่อมหาเทพนะฮะเผื่อสนามต่างๆมหาเทพอาจจะได้ไปเดินโชว์นะฮะไปเดินเล่นสนุกสนานกันนะครับ
นะครับ
ครับ
ครับ
ไปหาเพื่อนหาฝูงกันนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ดาบเปียกมากๆนะครับสวัสดีครับพี่สวัสดีขอบคุณมากนะคร
ผม ครับสวัสดีครับสวัสดีคร
ขอบคุณครับ
ับ
ับ
ขอบคุณนะครับท่านผู้ชมครับท่านที่ชมช่องน้านง Channel กับป๋าโกเกษตรฟาร์มนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้น้านงกับป๋าโกเกษตรฟาร์มด้วยนะครับวันนี้ผมน้านงเชิญยิ้ม
ครับ ป๋าโกเกษตรฟาร์ม
ขอให้ทุกท่านโชคดีมากๆนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้นะฮะคลิปหน้าเจอกันใหม่
เจอกันนะ
อย่าลืมไปไหนดี
อย่าลืม ไปที่ดีๆ
ไปที่ อย่าไม่เอาไปที่ชอบที่ชอบ
ไม่ใช่ไม่ที่ชอบไม่ไปไปที่ดีๆก่อนที่ชอบไปที่หลัง
อย่าลืมนะครับที่ดีๆที่ต่อไปของน้านงเชิญยิ้มกับป๋าโกเกษตรฟาร์มจะพาท่านไปไหนอย่าลืมคลิปหน้าติดตามชมครับวันนี้
ติดตาม ป๋าโกเกษตรฟาร์ม
น้านงเชิญยิ้ม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ